สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เล่ม 2 นะครับของอจทนะครับอยู่กันที่หน้า 14 ครับนะหน้า 14 นะเป็นเรื่องระบบสมการ เชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับตอนนี้จะใช้วิธีการแก้ก็คือการแทนค่าเนาะเริ่มเลยนะครับ มาถึงเราก็ให้กันเลย ให้ 3y เท่ากับลบ 16x บวก 6 ตัวนี้เป็นสมการที่ 1 นี่แล้วก็ให้ 8x ลบ 9y เท่ากับ 10 ตัวนี้นะครับเป็นสมการที่ 2 นะครับเงื่อนไขตัวนี้เขาให้เลือกการแทนค่าครับทีนี้เราจะจัดรูปครับต่อไปนะ ต่อไปเราจะจัดรูปครับ โอเคไหม เอาจากสมการที่ 1 แล้วกันนะครับ จาก สมการ 1 นะครับ จัดรูปครับ จะได้จัดรูปคืออะไรจัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับครับสมการ 1 ง่ายเพราะสมการ 1 เราย้าย 3 ไปทำไม เราย้าย 3 ไปหารครับ แล้วก็หาร 3 แบบนี้เลย แก้มันจะยากไม่ยากไม่รู้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่พอเราได้ y ตัวนี้แล้วครับเราก็ตั้งให้ตัวนี้เป็นสมการที่ 3 นะครับต่อไปเราก็ นำ y ครับผมจาก สมการที่3เนี่ยครับจากสมการ 3 แทนค่าครับผมดูสเต็ปการทำนะ ในสมการ 2 ตัวนี้ครับจะได้ นี่ปุ๊บ เราก็จะได้อะไรครับ 8x ลบ 9 เจอ y แล้วต้องแทนเป็นก้อนนี้ครับ ลบ 16x บวก 6 ส่วน 3 แล้วก็เท่ากับ 10 นี่ได้ตัวนี้เห็นนะ เราจะสังเกตมันก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ตัว y ตัวแปร y มันหายไปให้มันเหลือแค่ x อย่างเดียว พอมันเหลือ x อย่างเดียวเราก็แก้หาค่า x ครับตัวนี้แก้ตัวไหนก่อนตัดนี่ก่อนนะครับ3 1 3 3 3 9นี่ แล้วค่อยคูณแจกแจงเข้าไปครับ 8x ไม่เกี่ยว คูณตัวนี้เข้ามาครับนี่ลบ3คูณกับลบ16ครับ ได้เป็นบวกอะไร บวก 48x ครับ ลบ3ครับคูณแจกแจงเข้ามากับบวก6ครับได้ลบ18ครับ เท่ากับ10นี่ ตัวนี้ทำกันได้ครับ 8x กับ 48x ครับบวกกันได้อะไร ได้ 56x ย้าย 18 ไปบวกครับ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น 28 28 มาจากไหน 28 ย้ายมาจากตัวนี้ลบ 18 ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวก 18 นะครับ x อยู่ตัวเดียวได้แล้ว ย้าย 56 ไปหารครับ ก็จะได้ 28 ครับผมส่วนด้วย 56 ตัดได้ครับ ใช้แม่ 28 เลย 28 1 ครับ 28 2 นั้นแสดงว่าเราได้ค่า x มาแล้วเท่ากับ1ส่วน2นี่นะ พอได้ค่า x มาแล้วครับ เอาไปแทนค่าครับนะ เอาค่า x ครับไปแทนค่าครับนะ ทีนี้ครับเราก็เมื่อครับ แทนค่า x เท่ากับ1ส่วน2ในสมการ 3 แล้วกันนะครับ ในสมการ 3 จะได้ ถ้าเราเจอ x เราก็จะแทนเป็น1ส่วน2ครับ นี่นะเดี๋ยวมันแอบไม่เห็นปุ๊บก็จะได้ครับ ตัวนี้ก็จะได้ y เท่ากับลบ16 เจอ x แล้วครับ เจอ x แล้วแทนเป็น1ส่วน2โอเคป่ะ ได้ตัวนี้นะครับ นะครับ 2แล้วบวกเลยครับ บวก6แล้วก็ทั้งหมดค่อยส่วนอะไร ทั้งหมดค่อยส่วน3แบบนี้ ตัวนี้ตัดได้2 1 2 2 8มันคูณกันมันตัดได้ ข้างบนก็จะเหลืออะไร เหลือลบ8คูณกัน1ก็ได้ลบ8บวก6แล้วก็ส่วน3นะครับ มันก็จะเหลือลบ2ส่วน3เป็นค่า y ก็จะจบแหละ นี่โอเคนี่โอเคไหมได้ค่า x ได้ค่า y แล้วนะครับ พอได้ค่า x ค่า y แล้วครับ เราก็มาตรวจคำตอบครับ เมื่อแทน x เท่ากับ1ส่วน2และ y เท่ากับลบ2ส่วน3นะครับ ในสมการ1และ2นี่นะครับ ตัวนี้จะได้ แทนใส่สมการ1ก่อนแล้วกันนะครับนะ มันก็จะได้เป็นอะไรครับ นี่ได้เป็น3จ้ะ เป็น 3y เท่ากับอะไรครับลบ 16x บวก6นี่คือตัวนี้เราก็แทนมา3ลบ2ส่วน3 เท่ากับลบ16 x เป็น1ส่วน2บวก6เท่ากันไหมตัดได้ไหม ตัดได้ครับ3 1 3 3 1 3ฝั่งนี้เหลืออะไรครับฝั่งนี้เหลือลบ2เขียนได้ทัดเราเหลืออยู่ ฝั่งนี้ตัดครับปึ๊บปึ๊บเหลือลบอะไรเหลือ8เหลือ1ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับเนี่ยลบ8บวก6ก็จะเท่ากับลบ2นี่ไงเป็นจริง นะครับเห็นไหมเป็นจริงนะครับ เราก็ตอบว่าตัวนี้เป็นจริง นี่เป็นจริงนะครับอันนี้คือสมการแรกอีกสมการหนึ่งครับ สมการ2ครับสมการ2ว่าไง สมการ2บอกว่า 8x ครับ ลบ 9y ครับ เท่ากับ10เริ่มครับ 8x เราได้เป็น1ส่วน2ครับ ลบ9ครับ y เราได้เป็นลบ2ส่วน3เท่ากับ10ไหมก็มาคิดครับ ตัดได้ครับ2 1 2 2 2 4ตัดได้ครับ3 1 3 3 3 9ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น4ครับฝั่งนี้ก็เหลือเป็นบวก6เท่ากับ10นะครับอันนี้ก็10เท่ากับ10อันนี้ก็ตอบเป็นจริง เนี่ย ทำไมตรงนี้เป็นบวกครับทั้งที่เป็นลบ เนี่ยอันนี้ก็ลบอันนี้ก็อะไรครับลบ ได้กับคูณกันก็ได้เป็นบวก6 6มาจากไหน6มาจาก3คูณกับ2นี่ไง ครับเป็นลบ3นะครับตัวนี้นะครับคูณกับลบ2นะครับตัวนี้นะครับได้ตัวนี้ออกมานะครับเสร็จ เนาะโอเคครับผมคลิปนี้พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ